สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่เรื่องราวดีๆจากบริษัท Marketing Guru Association จำกัดนะคะและในวันนี้ค่ะเราได้รับเกียรตินะคะจากท่านประธานกรรมการบริหารนะคะบริษัท Marketing Guru Association จำกัดนะคะจะมาพูดคุยให้เราฟังนะคะถึงเรื่องราวดีๆนะคะที่เราจะใช้กลยุทธ์อย่างไรนะคะจะผูกมัดลูกค้าของเราให้ติดหมัดและก็อยู่หมัดนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ
อาจารย์ Chusak Dechkriengkraikun นะคะเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์กลยุทธ์สนุกสนุกวันนี้อาจารย์นำเสนอมาบอกเราอีกแล้วใช่ไหมคะว่าจะผูกมัดลูกค้าอย่างไรของเราให้ติดหมัด
ครับ ใช่แล้วครับ ครับ
เรียกว่า customer lock in
Lock in เนี่ย
ล็อกไว้เลยไม่มี lock out นะอาจารย์
ถ้า lock in เนี่ยถ้า lock out นี่แย่แล้วลูกค้าหายไปเรื่อยๆ
<laughs> เนี่ย <laughs> ใช่ไหมคะเรา lock in อย่างเดียวนะคะ
ครับ ครับ
มาเริ่มเรื่องของพูดถึงแล้วนะคะอาจารย์ปัจจุบันเนี่ยจะมียุทธศาสตร์หลายยุทธศาสตร์มากๆที่จะนำมาใช้เพื่อที่จะผูกใจนะคะแล้วก็
ครับ
ให้ลูกค้าของเราหรือว่าให้อยู่กับธุรกิจของเราไปได้นานๆถ้าพูดถึงทิศทางของยุทธศาสตร์ของธุรกิจมีการเปลี่ยนแปลงหรือมีการเปลี่ยนยุคอย่างไรบ้างคะอาจารย์
ครับ
แล้วต่อไปในภายภาคหน้าจะเป็นอย่างไรบ้างคะ
ครับ นี่ก็ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าในยุคของการดำเนินกลยุทธ์เนี่ยนะฮะเราผ่านทั้งหมดมี3ยุคหลักๆนะฮะโดยยุคแรกเนี่ยเราจะโฟกัสของเราเนี่ย
ค่ะ
กลยุทธ์เราจะไปอยู่ที่ตัวผลิตภัณฑ์นะฮะเพราะฉะนั้นตัวผลิตภัณฑ์นี้ก็คือว่าเราจะทำไงให้เกิดความแตกต่างของตัวผลิตภัณฑ์หรือไม่ก็ทำให้สินค้ามีราคาถูกนะฮะเพราะฉะนั้นกลยุทธ์ในการที่จะทำให้ผลิตภัณฑ์เนี่ยมีความแตกต่างเนี่ยก็มักจะเป็นอะไรฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
คุณหนึ่งเดาเอาเลยฮะ
เป็นอะไรดีคะอาจารย์
ซื้อเทคโนโลยีถูกไหม
อ่าใช่แล้ว
แล้วเราก็ไปซื้อเทคโนโลยีของอะไรครับของคู่แข่งมา
ใช่ค่ะ
นะฮะ หรือว่าคู่แข่งอาจจะมีเทคโนโลยีนำหน้าเราเราก็ไปซื้อเทคโนโลยีหรือ
ค่ะ
คู่แข่งยังไม่มีเทคโนโลยีนี้มีซัพพลายเออร์มาเสนอเทคโนโลยีนี้ให้กับเรานะฮะเพราะฉะนั้นในแง่ของ
อืม
strategic move แล้วเนี่ยนะครับก็คือเราจะดูว่า คู่แข่งเองเนี่ยนะครับ เขาอยู่ในระดับไหนแล้วเราก็พยายามจะหนีจากเขา
ค่ะ อืม
นะหรือคู่แข่งเขาหนีเราไปเราพยายามตามเขาเข้ามาได้ไงทีนี้แต่ปรากฏว่าไอ้เทคโนโลยีเนี่ยมันทิ้งกันไม่นานหรอกครับ
ค่ะ อืม
มันทิ้งกันอย่างเก่งก็แค่2 เดือนเพราะว่าซัพพลายเออร์ที่ขายเทคโนโลยีให้กับเรามันก็เดาะไปขายให้กับคู่แข่งเห็นไหมครับ
ค่ะ ใช่ไหมใช่ไหมไม่ได้มาทางเดียวหรอกเออ
นะฮะ ไม่ได้มาทางเดียวนะฮะ
มีหลายทางประมาณนั้นค่ะ
มีหลายทางนะฮะเพราะอันนี้เองเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าลักษณะอย่างนี้ก็เป็นเลยฮะมันเป็นลักษณะของการสร้างความแตกต่างที่ไม่ถาวร
อือหือ
นะในที่สุดแล้วถ้าเราอยู่บนความแตกต่างของบนผลิตภัณฑ์เนี่ยมันทิ้งกันไม่จริงหรอกนะครับกับตัวที่2ก็คือว่าการทำให้ต้นทุนสินค้าราคาถูก
อืม
นะฮะซึ่งคนที่จะทำได้ก็คือไปนะฮะต้องเป็นโรงงานขนาดใหญ่ ผู้ผลิตขนาดใหญ่อย่างเช่นจีนเนี่ยต้นทุนการผลิตค่อนข้างต่ำนะฮะ
ค่ะ ใช่ไหมคะว่าประชากรเยอะมาก
ประชากรเยอะมากและที่สำคัญ
แล้วก็ ค่ะ
คุณหนึ่งรู้ไหมโมเดลของจีนเขาอะไร
อะไรคะอาจารย์
C&D ฮะ
คือ
Copy and Development ครับโอ
โอ้โหเจ๋งเป้งอาจารย์
้ C&D
ค่ะ
นะฮะ Copy เสร็จแล้วไปพัฒนานะฮะ
โอ้โห
ก็มีลูกศิษย์ที่ไปออกงานที่นครเซี่ยงไฮ้
เป็นไงคะ
วันที่1วันที่2ขายดีมาก
ดีใจ
ดีใจโอ้โหมารอบนี้เนี่ยขายดีจริงๆนะฮะ
โอ้โห ใช่ไหม แล้วทำไมถึงมีแค่2 วัน
ครับดีที่
จัดงานแค่2 วันเหรอคะอาจารย์
วันที่3เขาก็เริ่มเอะใจเอ๊ะทำไมเช้าๆสินค้า
อืม ค่ะ
ขายไม่ออก
ไม่เดินเลย
เริ่มไม่เดินนะฮะเขาก็เอ้ย
อย่างไรล่ะนี่
ตบยุงอยู่นาน ลงไปอยู่ชั้นล่าง
เอานะ ลองเดินไปสักหน่อย
ไปดูเห็นสินค้าขายหน้าตาเหมือนกันเด้เลย
เอา
ราคาถูกกว่า
จบกัน
ราคาประมาณ1 ใน 3ของที่เขาขายอยู่
โอ้โห ไม่ร้องไห้เลยเหรอคะ
นี่แหละครับที่เขาบอกว่าโอ้โหมันน่าช้ำใจจริงๆเนี่ยนะเพราะการข้อแตกต่างในแง่ของผลิตภัณฑ์เนี่ยปรากฏว่ามันสามารถทิ้งกันได้ไม่นานนะฮะบางทีไม่ทันข้ามวันเนี่ยคู่แข่งสามารถก๊อปปี้ได้แล้ว
ใช่ ค่ะ โอ้โห
นะครับเพราะอันนี้ก็ถือว่าเป็นยุคแรกเราเรียกว่าเป็นยุคของ Sweat and Tear
ค่ะ
นะฮะทำงานเหนื่อยเหงื่อออก
ปาดเหงื่อไปแล้ว
ปาดเหงื่อแล้ว
ปาดอีกทีปาดน้ำตา
ยังต้องมาเช็ดน้ำตาตัวเองน้ำตาเช็ดหัวเข่า
<laughs> ใช่
นะฮะมัน
ค่ะ
จะต้องทำถึง2หน้าที่
โอ้โห
นะเหนื่อยก็แสนเหนื่อยนะน้ำตาก็ไหลไปนะฮะ
ใช่อาจารย์ มันไม่แฟร์เลยนะคะอย่างเงี้ยอืม
เหมือนกับตอนนี้รู้ไหม
ค่ะ
สินค้าขายในห้าง ลด 20% ไม่ได้นะมีบัตรห้างคุณหนึ่งรู้ไหม
ใช่
บวก on top อีก
5%
5%
ใช่
นะฮะแล้วคนซื้อในห้างรู้สึกว่าไงรู้ครับ พอยุคที่ 2เขาเริ่มมาเอาใจลูกค้าไงฮะเพราะว่าทุกคนก็คิดว่าจะเอาใจลูกค้ายังไงดี
มันแพงแพงกว่าอ่าอืม อืม
นะฮะเขาพบว่าลูกค้าประมาณ
ค่ะ
20% ทำรายได้ให้กับบริษัท 80% โอ้โหอยากกันนั้นเลยดีใจเราต้องทำ CRM กับกลุ่มลูกค้า
อืม เพราะฉะนั้น
20% นี้
เอาเลยนะเอาหัวครีมนี่แหละ
เอาหัวครีมนี่แหละทำยังไงให้
อืม
พวกนี้แหละอยู่กับเรา
เอานะให้อยู่หมัดกับเราสักนิดนึง
อยู่หมัดกับเราทั้งนี้หนึ่งแต่ทำไมรู้ไหมคนหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ทำไปทำมาพวกนี้มันเปลี่ยนจากลูกค้าหัวครีมเป็นลูกค้าต่อรอง
เอา
เริ่มเอาข้อเสนอของเราไปต่อรองกับอะไรฮะ
อีกฝั่งหนึ่ง
กับอีกฝั่งหนึ่ง
นั่น
นะเอาข้อเสนออีกฝั่งหนึ่งมาต่อรองกับเรา
สรุปแล้วลูกค้าฉลาดอาจารย์
นะสรุปแล้ว ลูกค้าฉลาดขึ้น
ได้ the best price
ได้เลย
แต่เราน่ะ sweat and tear <laughs> ปาดน้ำตาและปาดเหงื่อ
ถูกต้องฮะ แล้วเขาก็ค้นพบอย่างนี้ฮะว่า loyalty effect เนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
ความภักดีของลูกค้าเนี่ยลดลง
อืม
นะโดยเฉลี่ยเนี่ยจะตกอยู่ประมาณ 30-40% เนี่ยนะ
ค่ะ
ก็เริ่มลดลงเหลือประมาณ 20% เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นความภักดีนี่สำหรับแบรนด์ที่แข็งๆอาจจะอยู่ประมาณ
อ๋อ
50% เนี่ยลดลงเหลืออยู่ประมาณ
ค่ะ
30% ในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา
อืม ค่ะ
เมื่อคำถามก็คือว่าลูกค้าหายไปไหนต้องไปแจ้งความไหม
ต้องอย่างนั้นเลยเหรอคะอาจารย์
พอลูกค้ามันหายไป
อืม
เราก็ต้องไปแจ้งความนะอะไรประมาณนั้นมันคราวนี้จะทำยังไงดีที่จะทำให้ลูกค้าอยู่นะเราเริ่มรู้ว่าสินค้าที่คุณหนึ่งซื้อในห้างเนี่ยปัจจุบันคุณหนึ่งซื้อราคาเต็มไหม
ค่ะ อืม
ซื้อราคาเต็มป่ะครับ
คาดว่าเต็มนะคะ
ซื้อเต็มเลยเหรอฮะ
คาดว่าเต็มแต่ว่าหนูจะรอตอนลดอ่า <laughs> หนูจะรอตอนลดคอยฟังข่าวไว้
นี่เห็นไหม ปัจจุบันนี้พอไปถามลูกค้า
ค่ะ
พอซื้อราคาเต็มรู้สึกโง่ๆยังไงไม่รู้
ใช่แล้วค่ะอาจารย์ <laughs> พอเราไปสักเดือนหนึ่งเดี๋ยวมันต้องลดแน่ๆรุ่นนี้อย่างน้อยก็เซลล์ 25%
เห็นไหม ครับ อันนี้คือยุคที่สองที่เข้ามาเน้นในเรื่องของ customer เอาใจลูกค้ายังไงดีทำไงก็ปรากฏว่าลูกค้าเองก็ไม่ค่อยอยากจะภักดีเท่าไหร่นะในที่สุดแล้วก็เลยต้องวิ่งเข้าสู่ยุคที่3 นะบนยอดพีระมิดที่เราเห็นเนี่ยนะฮะ
อืม
ยุคที่3เป็นยุคที่ว่าจะทำยังไงให้ลูกค้า อยู่กับเราได้นานที่สุด
ใช่
นะฮะ
ค่ะ
ไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็ต้องเอาด้วยกล อะไรประมาณนั้น
แต่ไม่ต้องมีมนต์คาถาใช่ไหมอาจารย์
แต่ไม่ต้องมีมนต์คาถานะฮะ
<laughs> หลวงพ่อคูณเป่าก่อน
ครับเขาก็ยกตัวอย่างอย่างเดอเบียเนี่ย
<laughs> ค่ะ
Market Share 80% ของโลกนะเพชรเดอเบีย
ค่ะ อืม
นะฮะคุณหนึ่งเดี๋ยวเราจะคุยกันว่าเขาทำยังไง
80% ใช
นะฮะ
่
มิชลินอย่างเงี้ยนะฮะ
อยู่หมัด
โอ้โห ยูมัดนะครับ
คือถ้าต้องการความปลอดภัยต้องมิชลิน
แล้วก็ Microsoft อย่างเงี้ยนะครับเห็นไหมฮะว่า
ค่ะ